สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ จะมาเจาะผ้าไหมร้าน บ้านสวายนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะ อีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านน้องเขาจะอยู่ตรงหัวมุมด้านทิศตะวันตกนะคะเพื่อน เอฟ ซี ประตูเข้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผ้าไหมในร้านกันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน สวัสดีค่ะ หนู
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
ผ้าไหมจากบ้านสวายค่ะญาติกาค่ะ
บ้าน ญาติกาผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมจากบ้านสวายนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราก็มีโอกาสมา ชมผ้าไหม ร้านญาติกาผ้าไหมสุรินทร์นะคะ จากบ้านสวายนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องอธิบายให้ฟังเพราะว่าคนคนส่วนมากอ่ะ
อืม
จะไม่ค่อย คืองานงานผ้าไหมบ้านสวายอะค่ะจะเป็นงานผ้าไหมทอมือ
อืม
เป็นทอแบบกี่โบราณกระกระสวยพุ่งแบบกี่โบราณ
อืมอืมอืม
ซึ่งจะพบเห็นได้น้อยมากแต่ยังคงอยู่ที่บ้านสวายก็คือคนคนจะจะทำเยอะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนื้องานของงานบ้านสวายโดยส่วนมากเราจะทำงานอยู่ที่งานหกตะกอ
หกตะกอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหกตะกอลายลูกแก้ว
อือหือ
แล้วก็สามตะกอเหยียบเหาะงานของบ้านสวายจะเป็นประมาณนี้นะคะสามตะกอเหยียบเหาะจะเป็นการยกก้นหอยเล็กๆนะคะเป็นลายเล็กๆนะคะซึ่งสามตะกอเหยียบเหาะกับงานผ้าไหมหกตะกอจะแตกต่างกันเพราะว่างานของสามตะกอเหยียบเหาะจะใช้เส้นไหมเยอะกว่าเนื้องานจะแน่นกว่านะคะ
อืม อืม อ๋อนะคะ
ใช่แล้วก็อ่าแต่หกตะกอก็ก็จะใช้ผ้าไหม เส้นไหมเหมือนก็เยอะเหมือนกันแต่สามตะกอจะเยอะมากกว่าอย่างเช่นอาจจะเพิ่มมาอีกหนึ่งขีดอะไรจากหกตะกออย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ผ้าไหมสามตะกอนี่จะเยอะกว่าใช่ไหมคะจะแน่นกว่า
ใช่เนื้องานสามตะกอแต่ต้องเป็นเหยียบเหาะด้วยนะ
เหยียบหัวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
น้องกลางได้ไหมคะลูกผืนนี้ เป็นลายผ้าโฮใช่ไหมคะ
อันนี้งานโฮมไหมไหมบ้านพุ่มยืนนะคะลาย
ทั้งพุ่งทั้งยืนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เขาเรียกลายอะไรคะนี่
อันนี้โฮ โฮโฮเชิงนกยูง
หูเชิงนกยูง
ใช่
สวยมากเลยนะคะ นี่
ช่วงขาจะเป็นขาลายนกแก้วนี่ถ้าขาเชิงแบบนี้ส่วนมากจะเป็นสัญลักษณ์ของบ้านสวายเขาเรียกว่าขาเชิงนกแก้ว
อ๋อ อ๋อใช่ไหม ขาเชิงนกแก้ว
นะคะ ถ้าขาเป็นแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าขาเชิงต้นสน
อ๋อ
อืมเนี่ย
อืมอืมอืม
เนื้องาน
ถ้าหกตะกอนี่จะห่างใช่ไหมคะไม่แน่น
ยก ยกไม่ก็ไม่ห่างค่ะแต่ว่ามันจะยกดอก มันจะยกดอก
อืม
มันจะยกดอกยกดอกใหญ่
เป็น ยกดอกใหญ่
ยกดอกใหญ่ แล้วเนื้องานคุณลักษณะของพิเศษของบ้านสวายก็คือเนื้องานเขาจะนุ่ม
อ๋อ
นุ่ม อันนี้เนื้องานยังไม่อาบน้ำยา แต่เนื้องานนุ่มแล้วก็มีความแน่นอยู่ในตัว
อันนี้ไม่ยังไม่อาบน้ำยาใช่ไหมคะ
ยังค่ะยัง
หนามากเลยค่ะ
ใช่เนื้องานหนามาก แล้วก็เนื้องานนุ่มมากนะคะอันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ
อืม
สีธรรมชาติ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมากับพี่ตะวันก็ได้เนาะเพราะพี่ตะวันก็มาทุกเสาร์อาทิตย์เนาะหรือว่าสอบถามที่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ เดี๋ยวจะให้เบอร์นะคะเอาเบอร์ลงนี้
ใช่ค่ะ งานของสวายนะคะ จะเป็นงานที่มีเกรดนะคะ มีเกรดนิดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าเพราะว่ามันจะเหมือนกันกับการเราซื้อรถยนต์น่ะเนาะน้องเนาะพี่ตะวันเนาะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
รถยนต์มันจะมีอ่ารุ่น A รุ่น B รุ่นท็อปเนาะรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่
อืมอืมอืม
งานบ้านสวายก็จะเป็นเกรดผ้าไหมมันจะเหมือนกันอย่างนั้นแหละ มันจะคล้ายๆกัน
อืมอืมอืม
แต่งานเกรดบ้านสวายก็คืองานที่คิดว่าเป็นพรีเมียม เป็นพรีเมียมพอสมควรใช่ค่ะ
มีแต่งานพรีเมียมใช่ไหมคะ การันตีได้เกือบจะทุกผืนเลยนะคะ
เพราะ การันตีได้พี่พี่การัพี่ตะวันก็จับมาจับผ้าดูแล้วพี่การันพี่ตะวันก็
ค่ะใช่ค่ะการันตีได้นะคะที่งานบ้านสวายนะคะเพราะว่าบ้านสวายอยากจะให้
การันตีได้เลย นะคะว่าเนื้องานเรา
เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะคะว่าผ้าต้นกำเนิดผ้าที่สวยงามก็เริ่มขึ้นที่บ้านสวายนะคะ
ค่ะ
ก็จะมานะคะ เป็นเก่าแก่เลยนะคะมาจากบ้านสวายเลยนะคะ วันนี้น้องมีลายอะไรแนะนำบ้างไหมคะที่มา
ก็โดยปกติก็จะเป็นลายทั่วๆไปเนาะแต่ขึ้นอยู่กับความสวยงามก็คือหนึ่งขึ้นอยู่กับการย้อม
อืม
แต่แต่ลายวันนี้ก็จะเป็นลายสีน้ำเงินก็คือลายฝูงเขาบิน
ฝูงเขา
ฝูงเขาบิน
เขาบินโอ้
จะ จะเป็นประมาณเชิงบนเชิงล่าง
เชิงบนเชิงล่างกี่กระตอค่ะกี่ตะกอ
อันนี้ก็เป็นเชิง งานนี้หกตะกอค่ะ
หกตะกอ
งานหกตะกอยกดอก
ยกดอกใช่ไหม ตะกอยกดอกนะคะ
แล้วก็จะมีที่ ท่านใดที่มีความชื่นชอบกับงานสีเขียว
อือหือ
งานเขียวก็คืองานดอกมะเขือ
สวยมากเลยค่ะ
อันนี้สีเคมี
โอ้โหสวยมากเลยนะคะเพื่อน
สีเคมี
เดี๋ยวเราจับภาพก่อน
สีเคมี
อันนี้ลายดอกมะเขือ
ใช่ค่ะเป็นเป็นเป็นลายที่เป็นพื้นบ้านของบ้านสวาย
สีเคมี
จริงๆก็คือ
อืม
ลายลายพวกประมาณนี้
โอ้
นะคะ ที่เป็นที่นิยม
สวยมากเลยเพื่อนๆ โอ้
เนื้องานนิ่ม
ว้าว
เนื้องานนิ่มนะพี่ตะวันจับดูได้
พี่ตะวันร้องว้าวเลยนะคะเพื่อนซีเชิงเชิง
อันนี้เชิงขานกแก้ว
เชิงขานกแก้วนะเพื่อน
ถ้าดูผ้านะคะ จะต้องดูไล่นะคะ ไล่ความตรง มันแสดงถึงเนี่ยเชิงขา
อ๋อ
มันจะแสดงถึงความประณีตของเนื้องาน
อืมถ้าเราดูผ้าใช่ไหมคะ
ใช่
เราต้องดูที่เชิงตรง
ใช่ ใช่
ว่า
ใช่
จะได้ดูว่าความปราณีตของไหมใช่ไหมคะแต่ละผืนนะคะจำไว้นะคะเพื่อนๆ
ใช่
เอฟ ซี เราก็ต้องเลือกดูที่ความตรงนะคะ อันนี้ลายลายอะไรนะลูก
แต่ตรงหัวเขาจะไม่เน้นเท่าไหร่
เขาไม่เน้นเขาเน้นตรงนี้
แต่เขาจะเน้นตรงเชิงข้างล่าง เพราะมันเป็นเป็นที่โชว์
เชิงข้างล่าง ค่ะที่โชว์นะคะอันนี้เท่าไหร่คะ
ผืนนี้อยู่ที่ราคาสามพันค่ะ
สามพันนะคะ มีลดได้นิดหนึ่งไหมหรือยังไง
ราคาส่วนมากที่เราขายโดยทั่วไปถ้าออกจากจังหวัดสุรินทร์ของของบ้านสวายจะอยู่ที่ราคาประมาณนี้
ราคาประมาณนี้ใช่ใช่ใช่
ถ้าขึ้นห้างก็จะอยู่ที่สามพันห้าสี่พันแล้วแต่เนื้องาน
อืมแล้วแต่ถ้าถ้าขึ้นห้างนะคะเพราะว่าไหมละเอียดมากเลยนะคะ
โดยใช่ ใช่แล้วงานของเราจะใช้ไหมเส้นน้อย
เนี่ย ไหมเส้นเล็ก
ใช่ไหม
เป็นเป็นไหมบ้านหมดเลยใช่ไหมนุ
อันนี้ไม่ใช่ไหมบ้านแต่ว่าเป็นไหมชุนที่เป็นเกรดเส้นน้อย
อืมอืมอืม
ไหมมันมีมันมีตามเกรดค่ะลูกค้าถ้าบางบางคนก็ใช้ไหมเส้นใหญ่
ค่ะ
ก็จะทอเร็วแต่ถ้าใช้ไหมเส้นน้อยก็จะทอช้า
อืม ทอช้าใช่ไหมคะ
เนื้องานก็จะเงา
เนื้องานก็จะเงา
แตกต่างกัน ใช่
ยังไม่ได้อาบน้ำยา
ยังค่ะ
แต่เงามากเลยนะคะเพื่อนสีนี่นะคะก็คือ ผ้าผ้าไหมของน้อง
ญาติกา
ญาติกานะคะจากบ้านสวายนะคะเพื่อนๆสวยงามจริงๆเลยนะคะเราอยากให้เพื่อนๆมาดูเองนะคะ ก็มาหรือว่าสนใจก็ติดต่อแอดมินก็ได้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะได้ประสานงานให้อีกทีแล้วก็ ต่อไปอยากจะบอกเพื่อนๆ เอฟ ซี ว่าแอดมินก็จะขายผ้าไหมนะคะ <laughs> ก็ติดต่อได้เลยนะคะเราก็จะ เป็นสื่อกลางให้สวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้นะคะนี่
อยากเช็คอย่างเช่นเป็นสีธรรมชาติ
อ่ะ อันนี้ใช่ไหมคะ
คือนี้คือสีธรรมชาติ อันนี้ลายดาวกระจาย
ลายดาวกระจาย
ย้อมมาจากคราม
ย้อมครามอ่ะ
ค่ะย้อมคราม
ครามทำไมเป็นสี
มันมันมันจะผสมไงพี่มันจะเป็นแบบประโหดลงครามบางทีมันก็
เหลือง อ๋อ โอ้โห
พอย้อมไปแล้วก็อย่างเช่นลงโคลนไปนิดหนึ่งแล้วแต่เนื้องานใช่ไม่ไม่หมัก
หมักโคลนใช่ไหมคะ ไม่ไม่หมักแต่ว่าเราก็ลงโคลน
เขาใช้คำว่าลง
มันก็เลยจะออกมาเป็นสีนี้นะคะ
เวลาเป็นโคลน สวยงาม
สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนสีก็มาได้นะคะเดี๋ยวเราจะลง ลงให้หนูเอาเอาลายมะเขือนุ่งดีกว่าเดี๋ยวจะได้รีวิวอันนี้ อ่าโดนใจผืนนี้ละ ดอกมะเขือละ เป็นลายของบ้านสวายเองเนาะ ต้นกำเนิดนะคะนี่นะคะเพื่อน สวยจริงๆเลยเดี๋ยวเราให้แอดมินจะให้ดูนะคะซี นี่สวยจริงๆ ก็มาที่ร้านของน้องญาติกาใช่ไหมคะญาติกาผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็มาได้น้องมาทั่วอาทิตย์เนาะ อืม แล้วก็ตลาดราชมงคลขายไหม
ไม่ได้ขาย
มาที่ตลาด
ที่เดียว
ที่เดียวนะคะเพื่อนนะคะก็
หรือไม่ก็มีที่เพจก็ได้ค่ะ
เพจใช่ไหมมีเพจ
เพจญาติกา
เพจญาติกานะคะเพื่อนๆก็ติดต่อที่เพจของน้องได้สอบถามมาได้เลยนะคะหรือจะสอบถามเพื่อความแน่ใจว่า
สอบถามได้
ผ้าไหมเป็นยังไงก็ถามพี่ตะวันได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ตะวันก็จะไลฟ์ให้ดูเลยว่าชอบผืนไหนนะคะ
งานหน้านาง
นี่ค่ะงาน
หน้านางโฮมร้องอลังการมาก
โฮนบล็อกอลังการมากเลยนะคะเพื่อนชายคุยหน้านาง
อันนี้เป็นงานหน้านางโฮมร้องแล้วก็เก็บขาวทำยากงานพวกนี้
อืม
งานจะจะทำยาก
งานนี้งานโอบใช่ไหม
คะ
งานโอบหรืองานงานงานแต้มคะ
ไม่ไม่ไม่งานงานมัดหมี่ไม่มีแต้มค่ะสวายเขาจะไม่นิยมแต้มสวายเราไม่ไม่แต้ม
อ๋อ เหรอ จะไม่เป๊ะแต้มคือมัดแล้วก็
มัดย้อมเลย
ย้อมเลยนะคะเพื่อนนี่
เราจะไม่แต้มค่ะ
สวย สวยมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ต้องขอขอบคุณน้องญาติกาผ้าไหมด้วยขอบคุณนะคะที่มาแนะนำผ้าไหมให้กับพี่ตะวันได้ และก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกได้รับชมในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ก็ ขอให้อวยพรให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านและน้องญาติกานะคะมีความสุขความเจริญนะคะค้าขายร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะเข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะขอบคุณน้องญาติกามากนะคะ คลิปนี้ขอตัวนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว